วันนี้ก็ พากันมากินข้าวนอกบ้านพี่น้อง พ่อรถไอศกรีมมาเพิ่นสั่งไอศกรีมเพิ่นนะพี่น้อง เออผมเอ้ยคักแต่ว่า ยกโป้ในมน เอ้ยอีไรอีไรเอานี่ลูก อ้าวเออเอารอจ่ายเงินมาพี่ไปนี่เจ้าพี่น้องเอากินนะนี่โอ้อ่อนซ่อนเด้ขั้นได้กินเด้มนเลี้ยวเบิ่งซะก่อน เออเอากินเลยตากิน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  กินแล้ว สวัสดีครับพี่น้อง ผู้สุคน
สวัสดีค่ะ พี่น้องมากิน ข้าวนำกันจ้า มากินปลาเผาเด้อพี่น้องเด้อ
เอา
มื่อนี้ก็แซลมอนก็ได้ปลาเผามาสู่พ่อแม่พี่น้องกินนำกันเด้อจ้าเด้อ มานั่งเล่นริมโค้งเฮาเนี่ยแหละพี่น้อง
อืม
นี่คือน้ำจิ้มน้ำแจ่วเด้อพี่น้องค่ะ
อืม
น้ำแจ่วปลาเผา อากาศเนี่ยบ่อยากให้เว้าหรอกพี่น้องสุดยอด
พี่น้อง โอ้น้ำจิ้มแจ่วคนแต่แซ่บ
ของเฮาที่เฮ็ดได้เฮาก็เก็บเด้อพี่น้องเด้อ
อันนั้นกินไอศกรีมเลยพี่น้อง เหงื่อเฮียออกมาข้าวเดียว
มีข้าวเหนียวนำ นี่ก็จะเป็นผัก
แม่กับพ่อแม่ เฮียเต็มแล้วพี่น้อง อากาศไม่อยากให้เว้านะแม่เนาะ
มันร้อนค่ะ
อืม เบิ่งอากาศก่อนเด้อพี่น้องพี่น้อง ป๊าดฝั่งลาวก็สิฮ้อนคือกันเนาะพี่น้องเนาะ ฮ้อนเอาแท้เอาว่า ฮ้อนตายขึ้นฮ้อนตับแตกพี่น้อง
กินแบบ มานาจะกินปลาไหมคะ
ปลาตัวเป็นไง
พันข้าวปุ้นเด้อมากินพันข้าวปุ้น เขาเอิ้นพันข้าวปุ้นบ้านข่อยอันนี้ค่ะ ยังปลาเผา มาพี่น้อง สุดยอด โทษ กินจะได้ก็เลือกกิน ฮ้อนเลยหัวก็สิแตก โลกใบนี้ ช่างโหดร้ายเหลือเกิน
กินเข่าวในมน
กินแล้วสิเป็นหยังก็มีปลา
มักป่า เอ
มีข้าว้
ยยกโป้อีกพี่น้องเอ้ย
กินด้วย
แม่เจะเห็นบ่ ยกโป้อีกคนเด้ ฮ้อนไรอดเอาลูกกินกัน
ลูกสาวเพราะว่า น่ารักจุงเบย
อืม
มะนาวน่ารักจุงเบย อากาศก็ร้อนจัด
อยากพาพี่น้องมาเล่นมาถ่ายบรรยากาศนอกบ้านเนี่ยกัน โอ้อากาศก็จะมาเป็นจังซี่พี่น้องเอ้ย
เรากินข้าว เลือกพันปลาก่อนมัน
เอาบ้านแม่
กาดขาว
เดี๋ยวพอตั้งกล้องไว้ก่อน
แซ่บ ข้าวปุ้น ขาดบ่ได้
เอา ก็มองเอ้ย
มาค่ะพี่น้องมาเด้อมาเด้อมากินปลาเผานำกัน ผู้สาวมีแต่ผู้งามๆ เสียดายด้วยเนาะ
เสียดายยังไง
เสียดายความเป็นสาวตะกี้
เวลามันหวนขึ้นได้ มีแต่ปัจจุบันอย่างเดียว
ตะกี้ข่อยนะว่ามันเบาเด้อพี่น้อง บ่งามดอกแต่เสียดายความจ่อย
ลม
<laughs> อยากย้อนเวลา
ตะกี้เบ้าเพชรอยู่บ้านตอนเป็นเบ้าขึ้นมาเขาเจ้าเอิ้นได้ชัดใช่เลย
เบ้อ
ชัดใช่เพียงพาณิชย์แม่พี่น้อง พานั่นเด้อพี่น้อง
คือเพียงเรา
คือตอนเราตด
บ่แม่นคือส้นเท้าเหรอ เจ้าสมขนาด
ว่ามันชัดชัยเป็นพาณิชย์แล้ว เอาเด้อพี่น้อง
ก็จะกินปลาเผามัน
ครับ วันนี้ประมาณ40องศา
เมื่อวานใน39เบิ่งลูกเจ้า ขาแพ้กระเป๋าลงมาในรถ
เอางานจังเสร็จตัว รถเมล์ รถเตี้ยวขี่ข้ามไปข้ามมานะ
แม่นจะบอก
แม่น อืม
กินกับบริกินปันไดดอกพี่น้องไอติมนะก็ได้
อืม
เห็นรถไอติมเอิ้นหวักๆไอติมไอติมชื่อให้
อืม
แซ่บจ้ะบะ แซ่บไปเลยล่ะ เหือใช่ไหม เหือย่อยยำๆอยู่เนี่ย ค่าไฟเนาะพี่น้องแต่ละคนป๊อกคือสิหลายค่ะ
อืม เวลาก็ต้องติดแอร์เมื่อแอร์ใครอีก
เพื่อนน้องอ้นนะติดแอร์3 โตนะคนที่ว่าหาสมันอยู่ไทยนะ เดือนละ5,000บ่อยู่ อันนี้โชคดีนะว่า ค่าไฟอยู่ลาวบ่แพง เดือนละ400-500 บาทนึง
อืม
ขนาดแอร์3 โตนะ
อืม
อย่าโยกไปแม่อย่าเฮ็ดไปอันนี้ค่ะ ขนาดเท่าตัวเดียวยังพันกว่า
เอาดีอย่างหนึ่งเอาอยู่หน่อยคน เขาเปิดแค่ตัวเดียวก็อยู่ได้แล้วยุ่มกัน
ข้าว อ้าปากก่อน
นอนห้องเดียวกัน
กินให้แม่หน่อยพ่อลูกเอาคำสุดท้ายอ่ะ อิ่มแล้วสบะ บ่เอาเลยพ่อ
ว่ากินแล้ว
สิสั่งตำบักหุ่ง ก็คือจังโดนโดนหาขันถา แม่นหยังดอกมันห้วน ยืนอยู่หน้าร้านนะ
นี่เฮ็ดเฮียได้สาดพอแล้ว ต้องมาหน้าแล้ว
เอาน้ำมาให้กินหน่อย กินบ่น้ำ แกะน้ำ เอานะ เอาหิบกินน้ำฮะมันห้อน
อืม เสียงรถก็จะหาเสียง
บ่แม่น โฆษณาขายเครื่องครับ เครื่องใช้ไฟฟ้า
แม่นบ่ มันขนมแม่ครับ
ครับ บ่คาวก็ ปลาแม่น้ำโขงบ่ได้คาวเลย เขาเลี้ยงเขามานำมันถ่ายเทตลอด
อืมกินได้เหรอ
มันเลอะหมดแล้วชุดนะ พอแล้วบ่เขา พอแล้ว
แซ่บไม่รีบเนาะ อร่อยเลย ครับ